สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก เมษายนค่ะ ตามติดประเด็นเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นไปพร้อมๆกัน ค่ำคืนนี้อยู่กับคุณณัฐิประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ค่ะค่ำคืนนี้นะคะต้องรักษาระยะห่างนะคะแล้วก็ระมัดระวังตัวนะคะในการใช้ชีวิตเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ใครที่อยู่ในอาคารปิดก็ต้องใส่แมสเหมือนเราสองคนแล้วนะ
อืม ค่ะ ใช่ จริงๆแล้วใส่หน้ากากอนามัยไว้ไม่ว่าจะอยู่คนเดียว
อ่า ค่ะ
หรือว่าอยู่กันเป็นคู่อยู่กันเป็นหมู่คณะใส่กันไว้ก่อนปลอดภัยกันไว้ก่อนด้วยนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
โดยเฉพาะคนที่ต้องออกข้างนอกกันด้วยค่ะ
ใช่ค่ะนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะในค่ำคืนนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์กันละค่ะเพราะว่าล่าสุดนะคะจะเห็นได้ว่าที่ประเทศอินเดียสถานการณ์ดูค่อนข้างย่ำแย่ตัวเลขผู้ติดเชื้อนั้นนะคะเฉียดเฉียดทะลุ
อืมค่ะ
สามแสนห้าหมื่น รายแล้วนะคะดังนั้นก็ทำให้หลายๆฝ่ายเนี่ยเตรียมตัวที่จะเข้าไปช่วยเหลือดูแลด้วย
อืม ต้องบอกว่าเป็นสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดเหมือนกันนะคะสำหรับสถานการณ์ไวรัสโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ที่เกิดขึ้น อย่างของบ้านเรายอดตัวเลขยัง สองพัน อยู่ แต่ว่าเริ่มลดลงกันแล้วนะคะ
อืม
ดังนั้นในประเด็นยอดผู้ติดเชื้ออาจจะไม่ได้ส่งผลกับตลาดหุ้นมากนัก นักลงทุนน่าจะไปโฟกัสในเรื่องของการประกาศผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนกันมากกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะซึ่งทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีเองระบุนะคะบอกว่าช่วงของปีนี้พยายามที่จะจัดสรรหาวัคซีนให้ได้นะคะครอบคลุมประชาชนกว่า ห้าสิบ ล้านคนนะคะทั่วประเทศด้วยสถานการณ์ณปัจจุบันนี้นะคะต้องยอมรับค่ะว่าเหตุการณ์นั้นก็มีความหวั่นวิตกมากยิ่งขึ้นนะคะหลังจากที่อินเดียมีตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นส่งผลทำให้ทั้งสหรัฐอเมริกาและก็ฝากฝั่งยุโรปนั้นต่างระดมความช่วยเหลือเข้าไปช่วยเหลือที่ประเทศอินเดียละค่ะโดยสถานการณ์ล่าสุดนะคะสำนักนายกรัฐมนตรีอินเดียได้ออกแถลงการณ์ว่านายนเรนทราโมดีนายกรัฐมนตรีอินเดียได้สั่งการให้เปิดดำเนินการโรงผลิตออกซิเจนโดยเร็วที่สุดจำนวน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศเพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนออกซิเจนและเครื่องช่วยหายใจเป็นวงกว้างขณะที่ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะโดยในวันอาทิตย์ที่ผ่านมามีการรายงานผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่เพิ่มขึ้นอีก สามแสนสี่หมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด รายส่งผลให้ยอดรวมผู้ติดเชื้อพุ่งขึ้นเป็น สิบหกล้านเก้าแสนหกหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง รายในขณะเดียวกันนะคะมีการคาดการณ์นะคะในที่ประชุมที่ทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีอินเดียนายนเรนทราโมดีนะคะระบุบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีการคาดการณ์ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของอินเดียจะรุนแรงมากที่สุดในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมค่ะพุ่งสูงแต่ระดับ ห้าแสน รายต่อวันและจะค่อยๆลดลงในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมซึ่งจากสถานการณ์นี้นะคะหลายประเทศในยุโรปได้ระดมความช่วยเหลือไปยังที่อินเดียประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครองผู้นำฝรั่งเศสนะคะประกาศว่าจะให้การสนับสนุนออกซิเจนแก่อินเดียในอีกไม่กี่วันข้างหน้า นายบอริส จอห์นสัน นายกรัฐมนตรีอังกฤษนะคะ ระบุว่าเราขอยืนเคียงข้างอินเดียในฐานะเพื่อนและพันธมิตร ส่งชุดอุปกรณ์ทางการแพทย์กว่า หกร้อย ชิ้นให้กับอินเดียละค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ กับฝากฝั่งของเยอรมนี นางแองเกลาเมเคิล นายกรัฐมนตรี ก็ได้โพสต์ Twitter นะคะ บอกว่าถึงประชาชนชาวอินเดีย ดิฉันขอแสดงความเสียใจกับความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และได้เร่งส่งมอบความช่วยเหลือไปยังอินเดียแล้วนะคะฝากฝั่งของคณะบริหารของประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐค่ะ ก็ระบุว่าสหรัฐนั้นกำลังเร่งส่งวัตถุดิบที่จำเป็นสำหรับการผลิตวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ให้กับอินเดียเช่นกันค่ะ
ตอนนี้ทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันนะคะ
อืม
เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาวิกฤตที่เกิดขึ้นในประเทศของเรารวมไปถึงทั่วโลกเลยนะคะ ให้ก้าวผ่านในเรื่องนี้ไปได้พร้อมๆกันค่ะ ขณะเดียวกันในเรื่องของวัคซีนแน่นอนประเทศไหนฉีดก่อนก็จะทำให้ภาพรวมของเศรษฐกิจเขาปรับตัวดีขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ
สหรัฐอเมริกาอังกฤษก็มีการฉีดกันแล้วค่ะ แต่ว่าล่าสุดดูเหมือนว่าทางด้านของอังกฤษจะมีการฉีดที่เร็วมากกว่าสหรัฐด้วยนะคะ ดังนั้นเลยมีการคาดการณ์กันค่ะ อังกฤษอาจจะมีการเติบโตทางเศรษฐกิจแซงหน้าสหรัฐกันไปได้ค่ะ อาจจะส่งผลให้เศรษฐกิจของอังกฤษนั้นใหญ่เป็นอันดับห้าของโลก โดยทางด้านของ โกลด์แมนแซค มีการคาดการณ์นะคะว่าเศรษฐกิจของอังกฤษมีแนวโน้มจะเติบโตได้เร็วกว่าสหรัฐในปีนี้ โดยขยายตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งแต่ระดับ เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เนื่องจากมีการระดมฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างรวดเร็ว หลังจากเศรษฐกิจอังกฤษมีการชะลอตัวลงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขณะที่ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อหรือว่า พี เอ็ม ไอ เดือนเมษายนดีกว่าที่คาดการณ์ดัชนี พี เอ็ม ไอ ของภาคบริการมีแนวโน้มขยายตัวขึ้นแข็งแกร่ง เช่นเดียวกับยอดค้าปลีกที่พุ่งขึ้น ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าดีกว่าที่คาดการไว้มากเช่นเดียวกันค่ะ โดยเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ โกลด์แมนแซคคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะขยายตัว หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หลังคุณโจไบเดนได้ออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ ขณะที่ผลสำรวจความเห็นของนักวิเคราะห์ ซึ่งสำนักข่าวรอยเตอร์ เขาได้มีการเผยแพร่กันไปเมื่อ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมานะคะ บอกว่าตัวเลข จี ดี พี อังกฤษจะเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อังกฤษมีระบบเศรษฐกิจที่ใหญ่เป็นอันดับ ห้า ของโลก ขณะที่กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ คาดว่าเศรษฐกิจอังกฤษจะขยายตัว ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ หลังปรับตัวลงรุนแรงเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ จากการบังคับใช้มาตรการล็อกดาวน์นานกว่าประเทศอื่นๆนะคะโดยหนังสือพิมพ์ นิวยอร์กไทม์ เขามีการรายงานว่าสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู เตรียมเปิดพรมแดนต้อนรับนักท่องเที่ยวจากสหรัฐในฤดูร้อนนี้ แต่ว่าชาวอเมริกันที่จะเดินทางเข้ายุโรปจำเป็นต้องฉีดวัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า ครบโดสแล้วเท่านั้นค่ะ
นะคะปัจจัยเรื่องของวัคซีนเนี่ยนะคะถ้ากระจายได้อย่างทั่วถึงสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้นะคะก็จะช่วยทำให้ ทุกๆประเทศเนี่ยมีภูมิคุ้มกันหมู่เหมือนกันนะคะแล้วก็จะกลายเป็นภูมิคุ้มกันหมู่ทั่วโลกนะคะ
อืม ค่ะ
ไปดูกันต่อค่ะ อีกหนึ่งประเทศแล้วก็หนึ่งพื้นที่ปกครองพิเศษนะคะ ก็คือสิงคโปร์กับทางด้านของฮ่องกงนั่นเองนะคะ ล่าสุดเราเคยนำเสนอค่ะว่าสิงคโปร์นั้นเตรียมที่จะเลื่อนอีกครั้งหนึ่งสำหรับโครงการ Travel Bubble แต่ปรากฏว่าล่าสุดนะคะ ทางด้านของฮ่องกงเองนั้นประกาศแล้วล่ะค่ะว่าโครงการดังกล่าวนั้นจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้แหละค่ะ โดยทางด้านของหนังสือพิมพ์ South China Morning Post ของฮ่องกงนะคะ ได้เปิดเผยข้อมูลที่ระบุถึงฮ่องกงกับสิงคโปร์ในการบรรลุข้อตกลงอนุญาตให้พลเมืองของทั้งสองดินแดนเดินทางไปมาระหว่างกัน โดยไม่ต้องเข้ากระบวนการกักกันโรค มีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ซึ่งชาวฮ่องกงที่ไปสิงคโปร์นั้นต้องฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ครบ สอง โดสแล้ว แต่ชาวสิงคโปร์ไม่จำเป็นต้องได้รับวัคซีนครบในปริมาณดังกล่าว มีความคาดหวังค่ะว่าการเปิดโครงการ Travel Bubble ในครั้งนี้จะประสบความสำเร็จ หลังจากที่ต้องยกเลิกไปในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ล่าสุดนะคะ ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในฮ่องกงลดลงอย่างมากค่ะ ในขณะที่สิงคโปร์นั้นแม้ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาจะพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพียงแค่วันละ ศูนย์ถึงสอง คนเท่านั้น การอนุญาตให้คนทั้งสองดินแดนเดินทางไปมาหาสู่กันนะคะ จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจภาคการท่องเที่ยวของทั้งคู่ ที่ซบเซาข้ามปีให้ดีมากยิ่งขึ้น โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้เดินทางเข้าฮ่องกงลดลงสูงถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนผู้เดินทางเข้าสิงคโปร์ลดลง แปดสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ การเปิดเดินทางระหว่างกันจะช่วยให้สองสายการบินดังก็คือ คาเทแปซิฟิก และสิงคโปร์แอร์ไลน์ได้อานิสงส์ในการเปิดทำการบินระหว่างกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
Travel Bubble นี่หลากหลายประเทศมีแนวคิดนะคะ
อืม
แต่ว่าอาจจะต้องชะลอไปก่อนรวมถึงของบ้านเรากันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเกิดการระบาดระลอกที่สามกันด้วยค่ะติดตามความคืบหน้ากันต่อนะคะ
อืม
ใครที่ติดตามข่าวในแวดวงของการเงินการธนาคาร ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ ธนาคารทหารไทยกับธนาคารธนชาตเขาได้มีการผนึกกำลังกันนะคะ
ค่ะ
เพื่อที่จะสร้างความแข็งแกร่งค่ะ ล่าสุดวันนี้มีความคืบหน้ามาบอกกันด้วยนะคะ ว่าตอนนี้เขาได้มีการเปลี่ยนชื่อธนาคารแล้วค่ะ เป็น ที เอ็ม บี ธนชาตหรือว่าตัวย่อ ที ที บี ค่ะ โดยทางด้านของดร.เอกนิติ นิติธรรมประภาสประธานกรรมการ ที เอ็ม บี หรือธนาคารทหารไทยจำกัดมหาชน เปิดเผยว่าที่ประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีมติอนุมัติเปลี่ยนชื่อธนาคารทหารไทยจำกัดมหาชน โดยเปลี่ยนชื่อภาษาไทยเป็นธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชน และชื่อภาษาอังกฤษเป็น ที เอ็ม บี ธนชาต แบงก์ พับลิก คอมพานี ลิมิเต็ด เพื่อให้สอดคล้องตามกลยุทธ์การปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ของแบรนด์ และธนาคารจะใช้ชื่อทางการค้าว่า ที เอ็ม บี ธนชาต โดยมีชื่อย่อคือ ที ที บี ค่ะ ที่สื่อถึงการหล่อรวมจุดแข็งของทั้งสองธนาคาร และสร้างคุณค่าให้กับลูกค้ารอบด้าน และตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤษภาคมเป็นต้นไป ธนาคารจะเริ่มดำเนินการเปลี่ยนรูปลักษณ์ใหม่ ทั้งในส่วนของสื่อการตลาดและช่องทางการบริการ โดยลูกค้าของ ที เอ็ม บี สามารถใช้ผลิตภัณฑ์และบริการต่างๆได้เช่นเดิม ภายใต้แบรนด์ใหม่ก็คือ ที เอ็ม บี ธนชาต ด้านลูกค้าของธนชาตนะคะ ธนาคารขอให้ลูกค้ามั่นใจ ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะนำไปสู่การยกระดับประสบการณ์ทางการเงินที่ดียิ่งขึ้น โดยธนาคารจะทำการสื่อสารแจ้งรายละเอียดการเปลี่ยนแปลงล่วงหน้า รวมทั้งขั้นตอนที่แนะนำให้ลูกค้าปฏิบัติ เพื่อความต่อเนื่องในการใช้บริการของ ที เอ็ม บี ธนชาตต่อไปค่ะ
ค่ะ ลูกค้าของทั้งสองธนาคารยังคงใช้บริการได้อย่างต่อเนื่องนะคะ และการ Synergy หรือว่าการผนึกกำลังกันครั้งนี้ จะช่วยยกระดับและศักยภาพในการสร้างเสริมธุรกรรมทางการเงินให้กับคนไทยได้มากยิ่งขึ้นละค่ะ พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกลยุทธ์การลงทุนในตลาดหุ้นไทยกันต่อค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ ในสถานการณ์ที่ดูไม่ค่อยสู้ดีแบบนี้นะคะ แน่นอนว่านักลงทุนหลายๆท่านกังวลใจนะคะ อยากจะหากลยุทธ์การลงทุนที่เหมาะสมกับตลาดหุ้นไทย พร้อมกับ top pick ที่จะมาเลือกการลงทุนกันละค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ คุณหญิงนะคะ ก็มีการสัมภาษณ์จากทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัส มุมมองเป็นอย่างไรติดตามกันเลยค่ะ
เชิญค่ะ
ถ้าเราดูการตลาดหุ้นวันนี้วันแรกของสัปดาห์คือจากตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อที่ผ่านมา สองพัน สองพัน บวกบวกเลยนะ วันนี้ตอนแรกนึกว่าตลาดจะปรับย่อลงไปนะคะ เปิดมามันย่อลงไปแหละ แต่พอปิดมามันบวกขึ้นมาได้เล็กน้อย มาประเมินสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ไว้ยังไงกันบ้างเหรอคะ
เอ่อต้องบอกว่า คือตลาดเนี่ยอาจจะปรับตัวลงล่วงหน้าไปตั้งแต่เมื่อวันศุกร์แล้วนะครับเหมือน
อืม
ไม่
ค่ะ
ไม่ทราบว่ารู้ตัวเลขก่อนหรือว่ายังไงว่าตัวเลขมันจะพุ่งขึ้นมาเป็น สองพันแปดร้อย อะไรแบบนี้นะครับก็เลยทำให้เมื่อวันศุกร์เนี่ยเราลบไปก่อนแล้วประมาณสัก
ค่ะ อืม
เอ่อสิบสี่จุดนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยยังยังค่อนข้างน่าเป็นห่วงยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ผมคิดว่าตลาดเนี่ยเอ่อ ยังมีอัพไซด์หรือการบวกในระยะนี้เนี่ยค่อนข้างจำกัดซึ่ง มันขึ้นอยู่กับการควบคุมตัวเลขผู้ติดเชื้อเลยนะฮะว่าจะสามารถ ทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนแล้วเราจะเห็นตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นหรือลดลงในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ข้างหน้านะครับเพราะว่าเอ่ออย่างอย่างวันนี้เนี่ยที่ทำให้ตลาดอาจจะลงไปในช่วงเปิดตลาดแล้ว
ค่ะ
rebound ขึ้นมาได้เนี่ยส่วนหนึ่งผมคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราเห็นตัวเลขในช่วงสองวันล่าสุดเนี่ยมันลงมา สองพันสี่ร้อย ลงมา สองพัน แต่ก็ต้องบอกว่าตัวเลขระดับ สองพัน กว่ารายเนี่ยก็ยังไม่ใช่ตัวเลขที่ควรจะต้องสบายใจนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ผมคิดว่าตลาดยังมีความเสี่ยงอยู่ที่อาจจะเห็นการซึมตัวลงนะครับซึ่งผมมองแนวรับแนวหลักเลยนะครับย้ำว่าเป็นแนวหลักเลยเนี่ยที่ อาจจะเข้าไปทยอยสะสมได้เนี่ยผมมองที่ระดับใกล้ๆโลเดิมก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ บวกลบผมคิดว่าตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ
เป็นจุดที่น่าจะพอ เห็นแรงซื้อเข้ามาชัดเจนแล้วสามารถเข้าไปเก็งกำไรหรือทยอยสะสมได้นะครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าแนวรับหลักที่เข้าไปทยอยสะสมได้ อันนี้ สถานการณ์แบบนี้ก็ยังคงมีหุ้นที่เราเข้าเก็บได้ถูกต้องไหมคะ
คือตอนนี้ผมแบ่งเป็นสองกลุ่มแล้วกันนะครับคือกลุ่มแรกเนี่ยคือกลุ่มที่น่าจะสามารถ
ค่ะ
ปรับตัวได้ดีกว่าตลาดเลยในช่วงนี้ก็คือคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดจำกัด นะฮะคนที่รับผลกระทบจากโควิดจำกัดเนี่ยถ้าเราพูดง่ายๆก็คือต้องเป็น global play หรือว่าเอ่อเป็นหุ้นที่อาจจะอิงกับเศรษฐกิจโลกมากกว่าที่จะอิงกับเศรษฐกิจในประเทศ นะครับอย่างเช่นกลุ่มอะไรผมคิดว่ากลุ่มอิเล็กทรอนิกส์
ค่ะ
นะครับกลุ่มนี้เนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่าส่วนใหญ่ของเราก็จะเป็นผลิตเพื่อส่งออกนะครับสำหรับชิ้นส่วน
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็กลุ่มยานยนต์นะครับ บริษัทยานยนต์บ้านเราส่วนใหญ่ก็ผลิตมีทั้งผลิต ในประเทศด้วยแล้วก็มีส่งออกชิ้นส่วนไปต่างประเทศนะครับรวมไปถึงปิโตรเคมีผมก็คิดว่าค่อนข้างน่าสนใจ
ค่ะ
อันนี้คือสาม sector หลักๆที่ผมมองนะครับแล้วก็อีกกลุ่มนึงที่ดูเหมือนจะแกว่งตัวได้แข็งแรงกว่าตลาดก็คือพวกกลุ่มวัสดุก่อสร้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อาจจะได้อานิสงส์จากเรื่องของราคาเหล็กที่ปรับตัวขึ้นมาผมคิดว่ากลุ่มพวกนี้ในระยะนี้เนี่ยสามารถ
ค่ะ
trading ได้นะครับน่าจะเคลื่อนไหวได้แข็งแรงกว่าตลาดนะครับความหมายผมคือถ้าตลาดลบแรง
อืมค่ะ
กลุ่มพวกนี้อาจจะลบน้อยกว่านะครับหรืออาจจะ บวกสวนได้นะครับ
อืมค่ะ
ทีนี้กลับมาที่หุ้นที่เรียกว่า domestic play หรือว่าหุ้นที่อิงเศรษฐกิจในประเทศเนี่ยนะฮะอย่างเช่นอะไรอย่างเช่น
ค่ะ
ธนาคาร อย่างเช่นพวกค้าปลีก นะครับกลุ่มพวกนี้เนี่ยผมคิดว่า ต้องใช้ระยะเวลาเหมือนกับระลอกแรกระลอกสองที่ผ่านมาเลยว่าเราจะเห็นการฟื้นตัวของราคาหุ้นเนี่ยอาจจะต้องรอสักประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนเป็นอย่างน้อยนะครับและ
ค่ะ
พอเราเริ่มกลับมาคุมได้เริ่มกลับมามีการ reopen ปุ๊บเนี่ยกลุ่มพวกนี้ก็จะกลับมา perform ได้ค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าแล้วณปัจจุบันควรจะซื้อกลุ่มไหนนะครับก็ ผมมองว่าถ้าระยะสั้นเนี่ยไป global play ก่อนนะครับแต่ถ้าดัชนีพักตัวลงมาระดับป้วนเปี้ยนแถวสัก
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ เหมือนที่เคยเกิดขึ้นในช่วงสักประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมานะที่มีวันหนึ่งมี panic ลงไปแตะตรงนั้นแล้วมี
อืม
rebound ขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่ากลุ่มที่จะเรียกว่าเป็นเป็นกลุ่มที่อาจจะได้ในส่วนจากการ
ค่ะ
reopen เนี่ยอย่างเช่นพวกกลุ่มขนส่งนะรถไฟฟ้าทางด่วนต่างๆนะครับกลุ่มร้านอาหารหรือแม้แต่ห้างสรรพสินค้าเองเนี่ยผมคิดว่ากลุ่มพวกนี้ ถ้า index มี panic ลงมาเยอะๆเนี่ยผมคิดว่ากลุ่มพวกนี้ซื้อสะสมเพื่อที่จะถือรอการฟื้นตัวในช่วงครึ่งปีหลังเพราะว่าเดี๋ยววัคซีนก็คงจะทยอยฉีดกันเยอะๆเนี่ยผมคิดว่าคงจะเป็นในช่วงไตรมาสที่สามนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม ค่ะ
เอ่อสองวัคซีนเดิมที่เราที่รัฐบาลดีลมาหรือแม้แต่ภาคของโรงพยาบาลเอกชนที่ เอ่ออยู่ระหว่างการร่วมเอ่อร่วมมือกันในการนำเข้ามาเพิ่มเติมแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นเรื่องของเอ่อหอการค้าไทยที่เราก็เห็นข่าวแล้วว่าเอ่อเหมือนรวบรวมนะครับ corporate
อา รวบรวมค่ะ ค่ะ
นะรวบรวม corporate ที่ต้องการจะซื้อเพื่อฉีดให้กับพนักงานเนี่ย
อืม
ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยวัคซีนจะมาจากสามทางหลักๆในตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ภาพนี้มันน่าจะได้เห็นเอ่อชัดเจนหรือได้วัคซีนเข้ามาผมคิดว่าน่าจะเป็นช่วงประมาณสักไตรมาสที่สาม
อืม
นะครับก็น่าจะเห็นการฟื้นตัวเพราะฉะนั้นก็เอ่อ
ค่ะ
domestic play ซื้อแบบคือค่อยๆซื้อครับทยอยสะสมแล้วก็ถือเอ่อไปจนไปจนถึงครึ่งปีหลังเลย
ค่ะ
หุ้นที่เราพูดเมื่อกี้นะค่อนข้างเยอะนะแต่ว่า
อืม ค่ะ
ถ้าให้ผมสรุปแล้วกันนะเอาสักห้าตัวแล้วกันจะได้จำง่ายๆว่าผมชอบตัวไหนบ้างเนี่ย
อืม ค่ะ
เอ่อตัวแรกเลยเนี่ยผมชอบ ฮาน่า
ค่ะ
นะครับถ้า Global Play ชอบ ฮาน่า ผมให้ Global Play สักสองตัวเป็นหุ้นใหญ่ๆหน่อยแล้วกันก็คือ
อือฮึ ค่ะ
ฮาน่า กับ พี ที ที จี ซี
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเป็นหุ้นแบบเก็งงบเลยนะล้วนๆเลยเนี่ยผมคิดว่าเอ่อตัวที่น่าสนใจเนี่ยผมคิดว่าถ้าเอาราคาด้วยนะผมคิดว่า iTel
ค่ะ
น่าสนใจนะครับมีตัว เจ อาร์ ที่ค่อนข้างน่าสนใจ
ค่ะ อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งเลยก็คือเอ่อความถูกเนี่ยจริงๆชอบ Synnex แต่ Synnex เต็มมูลค่าเพราะฉะนั้นไป ที เค เอสผมคิดว่าที
ทีเคเอส
เค เอส เนี่ย
ค่ะ
ยังคือ ที เค เอส ราคาถูกกว่า Synnex ครึ่งหนึ่งอะฮะ
อืม
เหมือนซื้อ Synnex เสมือนซื้อ Synnex ที่ราคาลดลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ผมคิดว่า downside มันค่อนข้างจำกัดมาก
อืม ค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ต้องบอกว่าช่วงสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้าที่เกิดขึ้น
ค่ะ
การทำธุรกิจหลากหลายธุรกิจเลยนะคะ ทำไปด้วยความยากลำบากค่ะ แต่ว่าทุกธุรกิจนั้นสามารถเดินหน้าต่อไปได้
ค่ะ
แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำได้ด้วยตัวเองนะคะ อย่างธุรกิจประกันที่อาจจะต้องมีความร่วมไม้ร่วมมือจากตัวแทนมาด้วยนะคะดังนั้นค่ะ
อา ค่ะ
ทางด้านของกรุงไทยแอคซ่าจึงมีการจัดพิธีนะคะ เพื่อเป็นการมอบรางวัลให้กับตัวแทนที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมวันนี้เก็บบรรยากาศมาฝากกันด้วยค่ะ
เชิญค่ะ
กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต จัดพิธีมอบรางวัลเกียรติยศยอดนักขายประจำปี กรุงไทยแอคซ่าเอเจนซี่ Annual Award สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ แบบ New Normal โดยมีดร.สุทธิพลทวีชัยการ เลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย หรือคปภ.พร้อมด้วยคุณสมชายบุญนำสิริ ประธานกรรมการและกรรมการ นางซาลี่โอฮาร่า ประธานกรรมการบริหารบริษัทกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตจำกัดมหาชนร่วมเป็นประธานในพิธี แม้ในปีนี้ต้องเผชิญกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แต่กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตยังสามารถครองอันดับผู้นำในตลาดประกันชีวิตได้ จากผลงานของตัวแทนที่ทุ่มเทในการทำงาน ยึดมั่นในจุดมุ่งหมายให้ลูกค้าเป็นที่หนึ่ง และคอยเป็นเพื่อนคู่คิดกับลูกค้า พร้อมอยู่เคียงข้างทุกความเชื่อมั่นดูแลกันตลอดไป
กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตจำกัดมหาชน ได้จัดงานมอบรางวัลกิตติยศ แก่ตัวแทนยอดเยี่ยมของปี สองพันสิบเก้า และ สองพันยี่สิบ และในครั้งนี้เราได้รับเกียรติจากดรสุทธิพล ทวิชัยการ เลขาธิการกปภ.มาร่วมเป็นประธานในงานพิธีและมอบรางวัลกับตัวแทนยอดเยี่ยมนะคะ ซึ่งงานในครั้งนี้นะคะ เรามีผู้ที่ได้รับรางวัลกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย คน ไม่ว่าจะเป็นรางวัล of the Year หรือ เอ เอ็กซ์ เอ Prime หรือ เอ็ม ดี อาร์ ที Gamma นะคะ ซึ่งทุกท่านที่เข้าร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นงานในสถานที่นี้ หรือเข้าร่วมงานแบบ virtual เขาได้เป็น role model ของทุกท่านในกรุงไทย แอคซ่า และเขาได้เป็น best of the best ซึ่งในค่ำคืนนี้แซลลี่หวังว่างานนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับกองทัพฝ่ายขายทุกท่านนะคะ เพื่อให้ทุกท่านบรรลุเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ในปีนี้และประสบความสำเร็จด้วยกัน
สำหรับพิธีมอบรางวัลเกียรติยศแก่นักขายฝ่ายตัวแทน ถือเป็นพิธีอันทรงเกียรติที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี แก่นักขายที่ประสบความสำเร็จในแต่ละปี ซึ่งปีนี้จัดขึ้นภายใต้ธีม Ascending Beyond Success ทะยานเหนือความสำเร็จที่เปรียบความสำเร็จของตัวแทนเป็นพลังในการพุ่งทะยานสู่การเฉลิมฉลองชัยในครั้งนี้ และเชิดชูเกียรติให้กับสุดยอดตัวแทนของกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต ทั้งในระดับตัวแทนและผู้จัดการตัวแทน รวมถึงตัวแทนที่ติดคุณวุฒิ แอคซ่า Prime เอ็ม ดี อาร์ ที และกามากว่า หนึ่งพันสี่ร้อย คน ที่ทุ่มเท มุ่งมั่น และสร้างผลงานยอดเยี่ยมในคุณวุฒิแต่ละด้านตลอด สอง ปีที่ผ่านมา
เราจึงตั้งชื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ว่าเป็น Year of Confidence แล้วก็ใน confidence อันนี้เนี่ยคือเราได้พัฒนาตัวแทนของเราให้สามารถที่จะดูแลลูกค้าได้นะครับ โดยที่เราต้องการยึดว่า customer first นะครับ แล้วนอกจากนั้นแล้วเรากลับไปสู่วัตถุประสงค์หลักของประกันชีวิตนะครับ นั่นคือการดูแลให้ความคุ้มครองทางด้านสุขภาพนะครับ ทางด้านประกันชีวิต แล้วก็เราต้องการดูแลความมั่งคั่งของลูกค้าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้มั่นใจได้ว่านะครับตัวแทนของเราทุกคนเนี่ยจะสามารถที่จะให้การดูแลนะครับแล้วก็ให้ความคุ้มครองกับลูกค้าทุกท่านเนี่ยได้อย่างสมบูรณ์แบบครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ครับ AXA Prime นะครับเป็นคุณวุฒิของเอเชียแปซิฟิกนะครับไม่ใช่เป็นคุณวุฒิของประเทศไทยเท่านั้น เพราะฉะนั้นเป็นคุณวุฒิของ AXA Group เลย แล้วก็ใน AXA Prime เองเนี่ยที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ยเราต้องการ พัฒนาตัวแทนนะครับที่มีทั้ง ความเก่งคือขายเก่งด้วยนะครับแล้วก็มีผลงานดีในขณะเดียวกันเนี่ยสามารถดูแลลูกค้าได้ดีด้วย ใน AXA Prime ในปี สองพันยี่สิบ เองเนี่ยแม้ว่าจะประสบสถานการณ์ที่ค่อนข้างยากลำบากเนี่ยเรายังสามารถสร้าง AXA Prime ที่เป็นตัวแทนได้ทั้งหมด สองร้อยสี่สิบ ท่านนะครับแล้วก็เป็น Prime Leader นะครับคือเป็นระดับผู้จัดการเนี่ยได้อีก สี่สิบ ท่าน และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีอีก หก จี เอ Owner นะครับที่ได้มาเป็น หก จี เอ Prime นะครับทั้งหมดแล้วเนี่ยก็จะเป็นทั้งหมด สองร้อยแปดสิบหก Prime Agent นะครับที่ได้รับรางวัลคุณวุฒิในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ
ปีนี้เราก็ Ascending นะครับ Beyond Success หมายความว่าทะยานเหนือความสำเร็จก็ความหมายก็คือว่าเราเชิดชูเกียรติฝ่ายขายนะครับที่ทุ่มเทในการทำงาน ในช่วงที่ผ่านมาเป็นความยากลำบากมาก ๆ ในการที่จะไปทำให้ความสำเร็จในในการจะเป็น of the year ในตำแหน่งต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะยาก ดังนั้นก็ต้องบอกว่ามัน beyond จริง ๆ เหนือความคาดหมายจริง ๆ แล้วก็ในกรุงไทยแอคซ่าเราก็สำนึกดีนะครับในบทบาทหน้าที่ของตัวแทนประกันชีวิตเนี่ยทุกครั้งที่เจอภาวะวิกฤตเนี่ยครับนอกจากหมอและพยาบาลลุกขึ้นมาทำหน้าที่แล้วคนกรุงไทยแอคซ่าตัวแทนประกันชีวิตของเราก็ลุกขึ้นมาทำหน้าที่เช่นเดียวกันครับเราต้องการความมั่นใจนะครับว่าทุกครัวเรือนของไทยนั้นต้องมีหลักประกัน
สำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต ตั้งเป้าเป็นปีแห่งความเชื่อมั่น ที่บริษัทพร้อมอยู่เคียงข้างคอยสนับสนุนฝ่ายขายทุกท่าน ให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ ท่านใดที่สนใจเป็นตัวแทนของกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต กรุณาติดต่อทีม Manpower โทร ศูนย์สอง ศูนย์สามศูนย์ เก้าสองห้าหก หรือ ศูนย์สอง ศูนย์ห้าหก สามห้าหกหนึ่ง หรือโทร หนึ่งหนึ่งห้าเก้า ทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้รับรางวัลด้วยนะคะ และเชื่อว่าจะได้เป็นขวัญและก็กำลังใจในการทำงานที่ในยุคนี้นะคะ
อืม
อาจจะต้องอาศัยพลังกายพลังใจมากกว่าทุกๆครั้งที่ผ่านมาด้วยค่ะ
ค่ะแน่นอนนะคะว่ารางวัลนั้นก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะที่จะผลักดันให้ทุกๆคนเดินหน้างานที่เรารักต่อไปนะคะนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้ค่ะพรุ่งนี้กลับมาพบกันสี่ทุ่มเป็นต้นไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ